สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะนะคะ น้ำมีมีดสำหรับ พกพาเล่มหนึ่งนะคะ ทุกท่านนะคะ ด้ามรวมฝัก 12 นิ้วนะคะ แล้วก็จะเป็นมีดควาญช้างหลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อรุ่งท่านนะคะ อันนี้ด้ามรวมฝัก 12 นิ้วนะคะ ทุกท่านด้ามรวมฝัก 12 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ก็จะมีความแข็งแรงนะคะ แน่นหนานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีด ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเฉพาะใบก็คือใบก็7 นิ้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะกำลังพกพาเลยนะคะ สำหรับพกพาเลยเนาะนะคะ หรือ เราจะเอาใส่กระเป๋าจะใส่เป้ก็ไปก็ได้นะคะเวลาเราเดินทางนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะ เวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนเนาะนะคะ เราใส่กระเป๋าหรือกระเป๋าเป้ได้เลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ลายเทพสตราจากนารายณ์นะคะ เทพสตราจากนารายณ์สันมีดก็หนามากๆเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นอาวุธของเทพค่ะทุกท่านนะคะ นะคะเป็นความศักดิ์สิทธิ์ความเข้มขลังนะคะ นะคะ เป็นอาวุธของเทพเนาะนะคะ ท่านใดมองหาอยู่นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ พกพาเดินทางไปไหนมาไหนได้นะคะ เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะไปธุระนะคะ บางทีก็อาจเดินทางต่างจังหวัดนะคะ ทุกท่านนะคะ ก็อาจจะขับรถกลางค่ำกลางคืนเนาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้ามรวมฝัก 16 นิ้วเฉพาะใบ 9 นิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านนะคะ เฉพาะใบก็ 9 นิ้วครึ่งนะคะ เป็น ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ตรงนี้ตรงด้ามนี้ก็จะทำออกมาแบบอีกแบบนึงสวยงามนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะทำออกมาแบบสวยงามนะคะ สวยงาม ตรงนี้ก็จะ แตกร้าวเป็นธรรมดาเนาะนะคะ ก็ เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ก็เก่าเก่าเดิมๆเนาะนะคะน้ำได้มาน้ำก็ ไม่ได้ไป ทำอะไรนะคะ ทุกท่านนะคะเขาก็จะมาแบบนี้น้ำก็จะให้ดูให้ทุกท่านได้ชมแบบนี้นะคะ สันมีดก็หนามากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นลายน่องสิงนะคะเป็นลายน่องสิงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะรอยใช้สิวสวรรค์ค่อยเสาะค่อยตอกนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นร่องเลือดกระดูกงูเป็นกระดูกงูนะคะ ทุกท่านแล้วก็เป็นกระหนกดอกไม้สวยงามมากๆเลยนะคะ มีดเล่มนี้มีความสวยมีเสน่ห์ค่ะ ทุกท่านนะคะมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านนะคะท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ 0813356928 นะคะ นี่ค่ะเก่าเดิมๆเนาะเป็นมีด เก่าเก็บนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นมีดเก่าเก็บเนาะนะคะ เรามาชมเล่มที่3เนาะด้ามลมฝัก15นิ้วนะคะ เฉพาะใบก็9นิ้วนะคะอันนี้ก็เป็นมีด หลวงพ่อลุ่งท่านนะคะทุกท่านเป็นมีดควานช้างนะคะ ก็สมัยก่อนก็จะทำออกมาแบบรัด นะคะ ด้วยเชือกนะคะเขาใช้เองเนาะนะคะเขาบูชามาแล้วก็ชาวบ้านปู่ย่าตาทวดของเรานะคะนิยมนะคะอาจจะชอบใช้เชือกไนล่อนนะคะใช้เชือกแบบนี้รัดพันไว้เพื่อความแน่นหนาและไม่ลื่นนะคะทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะตรงนี้ก็จะทำเป็นด้ามแบบออกมาแบบกลมๆนะคะทุกท่านเลยค่ะ ออกมาแบบกลมๆมนๆแบบนี้เนาะนะคะก็มี ความสวยงามอีกแบบนึงนะคะทุกท่านเลยค่ะไม้ก็เก่าเดิมๆเนาะนะคะแต่เขาคุณตาท่านรัดเชือกไว้นะคะเพื่อความแน่นหนาเนาะนะคะ เก่าเดิมๆนะคะ ยังมีความแข็งแรงมีความทนทานอยู่นะคะ นี่ค่ะข้างก็เก่าเดิมๆนะคะทุกท่านนะคะ ตรงนี้ก็จะฝังด้วยนะคะ นี่ค่ะนาคนะคะ อาจจะเป็นนาคเงินทองแหละค่ะแต่ว่า เนาะโอ้มีดเล่มนี้อาจจะ อายุ ประมาณ 70-80 ปีหรือเปล่านะคะทุกท่านนะคะ เขาก็ชำรุดเป็นธรรมดาเพราะว่ามีดเล่มนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วเนาะนะคะก็จะสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะทุกท่านเลยค่ะ นะคะใบของเขาจะสวยงามเงางามนะคะทุกท่านศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นเหล็กมีพุทธคุณเหล็กอาถรรพ์เหล็กมงคลนะคะทุกท่านเลยค่ะเขาจะออกเงาๆนะคะทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะสวยงามนะคะลายก็ไม่เหมือนเล่มอื่นนะคะทุกท่านลายเขาไม่เหมือนเล่มอื่นนะคะ ก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งเนาะนะคะ สันมีดหนานะคะทุกท่านสันมีดหนามากๆเลยนะคะ นี่ค่ะสันมีดเขาจะหนานะคะทุกท่านนะคะ สวยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจมองหาอยู่เนาะนะคะ เพื่ออยากจะบูชาไปไว้ติดบ้านติดรถนะคะหรือว่าตามร้านค้าร้านขายนะคะทุกท่านนะคะหรือมีบริษัทเป็นของตัวเองนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นมีดควานช้างหลวงพ่อเดิมนะคะด้ามลมฝัก15นิ้วครึ่งเฉพาะใบก็9นิ้วเนาะนะคะนี่ก็เก่าเดิมๆนะคะทุกท่านนะคะ จะเก่าแบบเดิมๆนะคะตรงนี้ก็จะเป็นทองเหลืองนะคะทุกท่านนะคะ สมัยก่อนก็จะรัดไว้แบบนี้เนาะนะคะอันนี้ก็ รอยจานลงพระคาถาอาคมไว้นะคะทุกท่านเลยค่ะ ตรงนี้จะมีรอยรัดอยู่3กรันนะคะ นี่ค่ะเขาชำรุดนะคะทุกท่านพอชำรุดแล้วก็ไม่ได้มีใครได้ใส่อีกเนาะนะคะ นี่ค่ะก็ยังมีความแน่นหนาอยู่นะคะทุกท่านมีความแข็งแรงอยู่นะคะ นี่ค่ะลงพระคาถารอยจานไว้นะคะทุกท่านนี่ค่ะ นี่ค่ะลงพระคาถานะคะลงพระคาถาอาคมรอยจานไว้นะคะทุกท่านตามฝักนี่ค่ะนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะลายมือหลวงพ่อสมัยก่อนก็ จานนะคะจานทั้ง ฝักนะคะทุกท่านนะคะ นี่ค่ะทำพิธีปลุกเสกแล้วก็ลงพระคาถาอาคมนะคะจานไว้นะคะทุกท่านนะคะ เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เสมาใบโพนะคะ ทุกท่านโพสมัยก่อนอาจจะเป็น ช่างแม้นช่างไข่นะคะ ทุกท่านนะคะ ช่างเป็นช่างแม้นช่างไข่หรือว่า เป็นช่างยุคต้นๆนะคะเราบางครั้งเราไม่สามารถรู้ชื่อท่านเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ บางครั้ง แบบช่างมีหลายคนนะคะเราไม่สามารถที่จะรู้ชื่อรู้ประวัติของท่านได้เลย เพราะว่าเราเกิดไม่ทันนะคะ ทุกท่านเราก็จะฟังแต่ปู่ย่าตาทวดหรือว่า คนที่ สมัยก่อนเนาะนะคะ บางคนก็ขนาดปู่ย่าตาทวดเราบางครั้งก็ เกิดไม่ทันเหมือนกันนะคะ หลวงพ่อท่านมีชื่อเสียงนะคะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังดังมาตั้งแต่นานแล้วค่ะท่านมี ใจเมตตานะคะ หลวงพ่อท่านนะคะ มีใจเมตตานะคะโอบอ้อมอารีไม่ว่าเป็นคนหรือสัตว์นะคะ ทุกท่านท่านจะเมตตานะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมเนาะนะคะศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเนาะนะคะ น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ น้ำก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญรวยๆเฮงๆปังๆทุกท่านนะคะ สาธุเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ